สัปดาห์นี้รายการ Cyber City ก็ยังอยู่ในงาน International CES 2015 นะครับที่ Las Vegas ประเทศสหรัฐอเมริกา จะเรียกว่าเป็นควันหลงก็ได้นะครับ เพราะว่างานนี้ผมและทีมงานได้เดินทางไปตั้งแต่เมื่อช่วงต้นปีมานี้เองครับ แต่ต้องบอกว่างานนี้เขารวมเอาเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่จะเป็นเทรนด์ของปีนี้มาจากทั่วโลกเยอะมากที่สุดงานหนึ่งของโลกเลยทีเดียวเลยครับ และเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้พาคุณผู้ชมไปรู้จักกับนวัตกรรมจากบูธของ Intel มาแล้วถึง 2 ชิ้นด้วยกัน มาวันนี้เรายังอยู่ในบูธของ Intel กันต่อ ซึ่งในส่วนที่ผมยังให้ความสนใจสำหรับบูธของ Intel ก็ยังจะเป็นส่วนที่เป็นโครงการ Make it wearable ของทาง Intel เขานะครับ ซึ่งโครงการนี้เองครับทาง Intel ก็ได้เริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณ 1 ปีที่ผ่านมา เรียกได้ว่าเป็นโครงการการประกวดการแข่งขัน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจใหม่ในการพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับสวมใส่ ซึ่งก็ต้องบอกเลยครับว่าโครงการนี้ทำให้ผมเปิดโลกและมุมมองที่มีต่อเจ้าอุปกรณ์เทคโนโลยีสำหรับสวมใส่หรือว่า wearable device ได้กว้างขึ้นจริง ๆ จากเดิมที่เรารู้จักแค่ smart watches ไม่ว่าจะเป็นสายรัดข้อมือ แต่มาวันนี้ครับเราจะได้เห็น wearable device ที่เป็นสร้อยคอกับเขาบ้างแล้วล่ะ ตัวอย่างเช่นเจ้าสร้อยคอที่ผมกำลังจะนำมาเสนอในวันนี้นั้น ซึ่งก็เป็นหนึ่งในผลงานของ 10 ทีมที่เข้ารอบสุดท้ายของโครงการ MIW ครับ เจ้าสร้อยคอที่ผมพูดถึงนี้ชื่อว่า Arc Pendant ถ้ามองเผินๆแล้ว Arc Pendant นั้นก็ดูเหมือนสร้อยคอที่มาพร้อมกับจี้ห้อยคอทรงกลมอันใหญ่ที่ถูกออกแบบมาหน้าตาสวยงามทันสมัยเลยทีเดียวครับ แต่ภายในของเจ้า Arc Pendant นี้จริงๆแล้วมันคือ wearable device ที่ใช้ช่วยในการบอกทางให้กับผู้ที่สวมใส่นั่นเอง นอกจากนี้ Arc Pendant ยังพัฒนาให้สามารถจับคำสั่งโดยเสียงของเราได้อีกด้วยครับ
น่าสนใจมากครับสำหรับ product ที่ชื่อ Arc ตัวนี้นะครับผมซึ่งยังเป็น prototype อยู่ตัวที่ผมสวมใส่นะครับ ส่วนตัวจริงก็ที่ใกล้สำเร็จแล้วนั่นก็อยู่ข้างหลังผมในขณะนี้ แต่ว่าเอาอุปกรณ์ตัวนี้ทำอะไรได้บ้างดีกว่าครับผม รอบๆลำคอผมนะฮะเมื่อผมเอามือแตะเข้าไปเนี่ยจะมีลักษณะคล้ายๆปุ่มนูนนะฮะทำจากหนังเล็กๆประมาณสัก 1 2 3 4 5 6 อันนะฮะซึ่งในกรณีนี้นะครับเจ้า Arc นี่นะมีความอัจฉริยะ ผมขอยกตัวอย่างกรณีหนึ่งที่เขาเล่าให้ผมฟังกันนะฮะก็คือว่าในกรณีที่เราเดินทางนัดจากจุดหนึ่งไปยังอีกจุดหนึ่ง เจ้า Arc นะครับโดยทำงานผ่านทางแอปพลิเคชันมือถือของเรานะครับสามารถที่จะสื่อสารมาอย่างลำคอของเรานั้น ในการที่จะพาเราไปยังจุดมุ่งหมายของเราได้ โดยการที่ว่าเมื่อเราเดินทางไปไม่ว่าจะโดยรถยนต์จะเดินไปขึ้นรถเมล์ขี่จักรยานนะครับ ทุกๆครั้งที่เราเดินทางมุ่งไปข้างหน้าเนี่ยหากว่าจะต้องเลี้ยวทางซ้ายนะครับ ปุ่มที่อยู่ด้านซ้ายผมก็จะมีอาการสั่นขึ้นมาเบาๆนะครับ แล้วผมก็จะทราบว่าตรงนี้ต้องเลี้ยวซ้าย พอตรงไปผมก็จะรู้สึกว่าไม่มี พอเลี้ยวขวาก็จะมี ปุ่มด้านล่างขวามันคอยเตือนผมว่าผมจะต้องเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้าย เพราะฉะนั้นตัวนี้มันเป็น tracking system ชนิดหนึ่ง ซึ่งจะทำหน้าที่ควบคู่กับแอปพลิเคชันของเรา และเป็นคล้ายๆเซนเซอร์ในการที่จะสื่อสารหรือว่า interactive กับตัวเราเองได้ นี่เป็นการยกตัวอย่างเฉยๆ ในการที่ใช้เป็น navigation system ตอนนี้ซึ่งเขาพัฒนาต่อไปอีกนะครับ ยังมีอยู่อีกหลายรุ่นหลายตัว ซึ่งกำลังจะใช้ตัวนี้เป็นสื่อเซนเซอร์ ในการที่จะบังคับช่วย คนในการที่จะทำได้อีกหลาย ๆ กิจกรรม แล้วแต่จินตนาการของเราครับ
และชิ้นต่อไปที่เราจะนำเอามาให้คุณได้เห็นกันคือพัฒนาการของเทคโนโลยีสำหรับสวมใส่ก็คือ Open Bionics Low Cost Robotic Hand สำหรับเจ้านวัตกรรมชิ้นนี้ต้องบอกว่าเป็นผลงานที่ได้รับรางวัลที่ 2 จากโครงการ MIW ของ Intel เลยนะครับ ซึ่งผลงานที่ได้รับรางวัลที่ 1 นั้นเราได้นำเสนอไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแล้วนะ ถ้ายังจำกันได้นั่นก็คือเจ้าสายรัดข้อมือโดรนที่มีชื่อว่า Nixie นั่นเอง ส่วนผลงานชิ้นนี้ผมต้องบอกครับว่ามันไม่ใช่แค่เป็นเทคโนโลยีสำหรับสวมใส่แต่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเจ้า Open Bionic นั้นยังรวมเอาเทคโนโลยีการพิมพ์3มิติ หรือว่า 3D Printing และเทคโนโลยีหุ่นยนต์และการแพทย์เอาเข้าไว้ด้วยกัน เพราะว่าเจ้า Open Bionic ที่ผมว่านี้มันคือแขนกลสำหรับผู้พิการที่ทำงานด้วยเซ็นเซอร์ที่ติดอยู่ แต่ความพิเศษของเจ้าแขนกลชิ้นนี้นะครับอยู่ที่วัสดุที่ใช้ทำครับ เพราะว่าทีมผู้พัฒนานั้นเขาใช้การพิมพ์ด้วยเครื่องพิมพ์ 3 มิติ ซึ่งก็จะทำให้ประหยัดค่าใช้จ่ายในการผลิตไปได้ค่อนข้างมากครับ ซึ่งต่อไปผู้พิการก็จะสามารถหาอวัยวะแขนหรือว่าขาเทียมที่เป็นจักรกลแบบนี้มาใส่ได้ในราคาที่ไม่แพงอีกต่อไปแล้วชัยโย สัปดาห์หน้าเราจะยังคงอยู่กันที่งาน International CES กันต่อ ต้องติดตามกันให้ได้นะครับว่าเทคโนโลยีอะไรที่น่าสนใจในปี 2015 นี้